ดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้ช่างใจพา มาชม อาการ ชำรุดเสียหายของ กล่อง ECU นะครับ ตัวนี้เป็น Honda Wave 110i LED ปี 2021 2022 แล้วนะครับ แต่ว่า ตรวจพบปัญหาว่า กล่อง ECU เสียนะครับ อาการเสีย เป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์กุญแจที่ตำแหน่ง on นะครับ ไฟ engine ติดปกตินะครับ ติดปกติมันรถทั่วไปครับ แต่ว่า ปั๊มติ๊กไม่ทำงานครับ เปิดกุญแจแล้วปั๊มติ๊กไม่ทำงานครับ ธรรมดาปกติทั่วไปเนี่ยรถพวกนี้เปิดสวิตช์กุญแจที่ตำแหน่ง on เนี่ย ปั๊มติ๊กจะทำงานโดยที่จะมีเสียงบริเวณนี้ คันนี้ทดลองเปลี่ยนปั๊มติ๊กแล้วนะเปลี่ยนชุดใหญ่เลยทั้งชุด ก็ ยังไม่ทำงานเหมือนเดิม ครับ ก็ใครเจอปัญหาลักษณะคล้ายๆกันก็ดูคลิปเราเป็นแนวทางนะฮะ เดี๋ยวถอด กล่อง ECU มาให้ดูครับ ตัวนี้เป็นกล่อง ECU รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ รหัสเขาจะเป็นรหัส k2j t01 นะครับ ใหม่ล่าสุดครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมได้ไปเบิกศูนย์มาแล้วครับนี่ กล่อง ECU แท้เบิกศูนย์ของ Honda ครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ของแท้ต้องหีบห่อแบบนี้ครับ รหัส 38770 k2j t01 ซึ่งมันจะไม่สามารถใช้ร่วมกับพวก K03 ได้นะ บางคันอาจจะใช้ได้แต่ว่ามันจะติดโค้ดครับ ตัวนี้ต้องเป็นถ้าไม่อยากให้มันติดโค้ดเราต้องเบิกตรงรุ่นเลยครับ ใหม่แกะกล่องครับ ของใหม่แกะกล่องของแท้เบิกศูนย์เนี่ยก็จะมี คู่มือการ สัมผัสหรือการจับ กล่องมาด้วยนะ เราห้ามสัมผัสเอานิ้วมือไปสัมผัส แถบตรงนี้นะครับแถบ สีทองทองเนี่ย ตามคู่มือเขาบอกมาอย่างนั้นครับ เดี๋ยวผมมาเทสให้ดูเลย เดี๋ยวผมจะเสียบกล่องตัวเนี้ย เข้าไปแทนกล่องเดิมนะครับ จะ test ดู นี่ครับ เสียงมอเตอร์มาแล้วครับ ได้ยินไหมครับ นี่ ซึ่งมันจะแตกต่างจากกล่องตัวติดรถเมื่อกี้นะครับ อันนี้จอดไว้นานครับ กว่าจะได้อะไรมาแบตก็เริ่มอ่อนครับ มันเลยสตาร์ทติดยากในช่วงแรก นี่ครับ นี่ครับ อาการก็มีประมาณว่าถ้ามันเสียนะ เปิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่ง on ไฟ engine ทำงานปกติ แต่มอเตอร์ปั๊มติ๊กไม่ทำงานนะครับ นี่คืออาการของกล่อง ECU เสียหรือชำรุดนะครับ ของที่ผมเบิกจากศูนย์มาครับ เดี๋ยวจะเอาของติดรถเสียบไปดูอีกทีหนึ่ง นี่ครับ ไม่มีเสียงมอเตอร์นะ โอเคนะครับ ใครใช้รถรุ่นนี้อยู่และเจอปัญหาคล้ายๆกันก็ ดูคลิปเราเป็นแนวทางได้นะครับ เวฟ 110i ตัว LED 2021 2022 ครับ รหัสกล่องก็ 38770 k2j t01 ของแท้ครับ แท้ๆครับ